การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ในระยะเวลา 1 ปี ผู้เข้ารับการประเมิน นายอรุณ ฤทธิ์เทพ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองยาง ประวัติส่วนตัว นายอรุณ ฤทธิ์เทพ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ มหาวิทยาลัยบูรพา และสำเร็จการศึกษาในระดับการศึกษามหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยบูรพา ประวัติการทำงาน เริ่มเข้ารับตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 20 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2554 โรงเรียนบ้านห้วยหวาย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 และได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ที่โรงเรียนอนุบาลบ้านบึง อำนาจคณูปถัมภ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 1 เมื่อวันที่ 1 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2566 และเข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านคลองยาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 เมื่อวันที่ 5 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2566 จนถึงปัจจุบัน โรงเรียนบ้านคลองยาง เริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ 16 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2525 เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตั้งอยู่เลขที่ 73 หมู่ 8 ตำบลบ่อทอง อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี มีนักเรียนในระดับอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 56 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 คน การบริหารงานโรงเรียนบ้านคลองยาง ศึกษาข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับการศึกษา นโยบายจุดเน้น สภาพแวดล้อมภายในและภายนอกสถานศึกษา จุดแข็ง จุดอ่อนในการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มุ่งสู่การเป็นโรงเรียนที่มีประสิทธิภาพตามศักยภาพ โดยใช้รูปแบบการบริหาร SMART Model คือ S Skill มีทักษะในศตวรรษที่ 21 มีการจัดทำโครงการพัฒนาผู้เรียน โดยกระบวนการ Active Learning พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะ 3R 8C M Moral มีคุณธรรมนำความรู้ จัดโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โดยมีกิจกรรมสวดมนต์ทุกสัปดาห์ กิจกรรมรักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ กิจกรรมค่ายคุณธรรม A Achievement เน้นผลสัมฤทธิ์ในการปฏิบัติงาน ศึกษากระบวนการที่จะนำไปสู่การมีผลสัมฤทธิ์ที่ดีของผู้เรียน การจัดการศึกษา และปัจจัยอื่น ๆ R Responsibility รับผิดชอบต่อสังคม ดำเนินการโดยการจัดกิจกรรมการทำเวรประจำวันของนักเรียน กิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ การบำเพ็ญประโยชน์ในวันสำคัญต่างๆ T Teamwork มีความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียว กิจกรรมการทำงานเป็นทีม ทุกกิจกรรมอาศัยความร่วมแรงร่วมใจจากคณะครู ทำให้กิจกรรมประสบความสำเร็จ บรรลุตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ องค์ประกอบที่ 1 การบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ วางแผน ตรวจสอบ ทบทวน จัดทำ และพัฒนาหลักสูตร ประสานงานวิชาการ และนำหลักสูตรไปใช้ให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้ตามศักยภาพ ประชุมแต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2567 และหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 ปีการศึกษา 2567 จัดทำคู่มือบริหารงานวิชาการ เพื่อประกอบการปฏิบัติหน้าที่ให้ครบถ้วนสมบูรณ์ตามขอบข่ายของงานวิชาการ จัดทำแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของโรงเรียนบ้านคลองยาง เพื่อวิเคราะห์ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน ปีการศึกษา 2566 และเป็นแนวทางปฏิบัติในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ระดับสถานศึกษา ปีการศึกษา 2567 จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และคู่มือกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 1.2 ปฏิบัติการสอน พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีความพร้อมในการดำรงชีวิตในปัจจุบันและอนาคต ได้ร่วมปฏิบัติการสอนกับครูกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 3 รายวิชา ได้แก่ สังคมศึกษา หน้าที่พลเมือง และการป้องกันการทุจริต รวมชั่วโมงปฏิบัติการสอน 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 1.3 ส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดและสร้างนวัตกรรมได้ 1.4 นิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน สร้างและสนับสนุนให้สถานศึกษาเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการนิเทศชั้นเรียน โดยผู้อำนวยการโรงเรียนดำเนินการตามปฏิทินการนิเทศห้องเรียน เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหา พัฒนาผู้เรียน และปรับปรุงพัฒนาห้องเรียน ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยมีแบบบันทึกการนิเทศชั้นเรียน และตารางการนิเทศ โดยกำหนดการนิเทศชั้นเรียน เดือนละ 1 ครั้ง 1.5 ศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ และวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา จัดตั้งกลุ่มแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC พัฒนาการเรียนการสอน โดยใช้กระบวนการ PLC แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ประเด็นปัญหา การพัฒนาทักษะการอ่านจับใจความสำคัญ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 โรงเรียนบ้านคลองยาง สนับสนุนให้ครูมีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน โดยผ่านกระบวนการชุมชนเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อให้ครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เกิดความร่วมมือของทุกฝ่ายในการพัฒนาการเรียนการสอน สู่คุณภาพของผู้เรียน สามารถนำความรู้และข้อคิดเห็นมาปรับปรุง แก้ไขปัญหาในชั้นเรียนได้ 1.6 จัดให้มีระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา เพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง จัดตั้งคณะกรรมการดำเนินการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย และผู้รับบริการเพื่อการพัฒนาคุณภาพให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน มีการจัดทำมาตรฐานการศึกษา เพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ 5 ปี และแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2567 และดำเนินงานตามแผน จัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา ปีการศึกษา 2566 และเผยแพร่ต่อสาธารณชน และผู้ที่เกี่ยวข้อง องค์ประกอบที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 บังคับบัญชาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา และบริหารกิจการของสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ และข้อบังคับ 2.2 บริหารงานบุคคล บริหารงบประมาณ และบริหารทั่วไปของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และเป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี 2.3 ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา ให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ โดยเน้นทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ หรือภาษาต่างประเทศอื่น และทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม 2.4 บริหารกิจการผู้เรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สร้างความเข้าใจให้บุคลากรเห็นความสำคัญเกี่ยวกับการดำเนินงานกิจการนักเรียน กำหนดแนวทางการส่งเสริมการดำเนินงานกิจการนักเรียนของสถานศึกษา โดยสนับสนุนให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการวางแผน ดำเนินการจัดกิจกรรมนักเรียน และส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย ตามความถนัดและความสนใจของนักเรียน 2.5 จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ จัดโครงสร้างผู้รับผิดชอบงานระบบดูแลอย่างเหมาะสม ผู้ดูแลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การดูแลและให้คำปรึกษานักเรียนอย่างเหมาะสม ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับความต้องการของนักเรียน เพื่อประโยชน์ต่อการช่วยเหลือนักเรียน ดำเนินการดูแลให้ความช่วยเหลือนักเรียน ตามขั้นตอนและกระบวนการของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน 2.6 ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของกรรมการและเลขานุการของคณะกรรมการสถานศึกษา ทำความเข้าใจ นโยบายและแผนพัฒนาของสถานศึกษา ในความมุ่งหมาย หลักการของการจัดการศึกษา ตามพรบการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 ให้แก่คณะกรรมการทราบ และขอความเห็นชอบแผนปฏิบัติการจากคณะกรรมการ ทำความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดทำสาระหลักสูตร ในการจัดทำสาระหลักสูตร ปีการศึกษา 2567 จากคณะกรรมการ และรายงานการดำเนินงานตามแผนของสถานศึกษาในปีที่ผ่านมา องค์ประกอบที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบาย แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกันกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐาน เพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน 3.2 นำนโยบาย กลยุทธ์ ในการพัฒนาสถานศึกษาไปปฏิบัติ ส่งเสริม สนับสนุน กำกับ และติดตาม ให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนด 3.3 สร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพในอนาคต ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการบริหารจัดการภายในสถานศึกษา เพื่อให้เกิดความสะดวกและรวดเร็วต่อการบริหารจัดการ ใช้แพลตฟอร์มของราชการหน่วยงานภาครัฐในระบบดิจิทัล และนำมาปฏิบัติใช้ในรูปแบบการทำงานของสถานศึกษา กลุ่มบริหารงาน 4 กลุ่มงาน เช่น ใช้ระบบ SchoolMIS โปรแกรมระบบบริหารจัดการผลการเรียน ใช้ระบบ DPA ระบบประเมินวิทยาฐานะดิจิทัล ใช้ระบบ DMC ระบบจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ระบบ OBEC Asset ระบบข้อมูลสินทรัพย์สพฐ และระบบ AMSS ระบบสนับสนุนการบริหารจัดการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นอกจากนี้ยังใช้แอปพลิเคชัน Facebook และแอปพลิเคชัน LINE เพื่อใช้ในการติดต่อประชาสัมพันธ์ งานหรือกิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนจัดขึ้นให้กับผู้ปกครองนักเรียนและสาธารณชนได้ทราบ 3.4 สร้างการมีส่วนร่วมการทำงานเป็นทีม ในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษามากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมในการทำงานเป็นทีม ในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ตามเป้าหมายสถานศึกษาที่กำหนด องค์ประกอบที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 สร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม การดูแลช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 4.2 จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่นักเรียน สถานศึกษา และชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น องค์ประกอบที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาไทย และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และความรอบรู้ในการบริหารงานให้สูงขึ้น มีการวางแผนการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยการศึกษาดูงาน เข้าร่วมประชุม สัมมนา การอบรม และหลักสูตรการพัฒนาในด้านต่างๆ เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถในการบริหาร และนำผลการพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา มาใช้ในการบริหารสถานศึกษา 5.2 มีส่วนร่วม และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และการจัดการศึกษา เป็นผู้นำในการสร้างรูปแบบการบริหารการจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC เพื่อพัฒนาครูในการทำวิจัยในชั้นเรียนที่เหมาะสม และมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยเข้าร่วมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ด้วยความสัมพันธ์แบบกัลยาณมิตร ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ปัญหา สาเหตุ วิธีการแก้ไขระหว่างเพื่อนร่วมวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา 5.3 นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหาร จัดการสถานศึกษา รวมถึงการพัฒนานวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียน 5.4 สร้างและสนับสนุนชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สร้างชุมชนการเรียนรู้ สนับสนุนการแลกเปลี่ยน และเรียนรู้ร่วมกัน เพื่อสร้างชุมชนที่กระตุ้นความสนใจในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กำหนดทิศทาง รูปแบบของการดำเนินการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาการจัดการศึกษา กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ภายในสถานศึกษา โดยกำหนดให้มีการทำกิจกรรมในวันศุกร์ของทุกสัปดาห์ ผลสัมฤทธิ์ที่เกิดจากการใช้นวัตกรรมการบริหาร SMART Model ด้านนักเรียน นักเรียนมีความสามารถด้านการอ่านเขียน การสื่อสาร ทักษะด้านการคำนวณ การคิดและแก้ไขปัญหาอย่างมีวิจารณญาณ การทำงานเป็นทีม มีความกล้าแสดงออก มีความสามารถด้านการใช้เทคโนโลยี เห็นได้จาก ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนที่ได้ผลการเรียนระดับ 3 ขึ้นไป ร้อยละ 80.63 ผลการประเมินการอ่าน คิด วิเคราะห์ และเขียน ปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนที่ได้ระดับดีขึ้นไป ร้อยละ 97.78 ผลการประเมินสมรรถนะของผู้เรียน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 นักเรียนที่ได้ระดับดีขึ้นไป ร้อยละ 95.56 ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 มีนักเรียนที่ได้ระดับดีขึ้นไป ร้อยละ 100 ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 พบว่า ปีการศึกษา 2566 มีคะแนนสูงกว่าปีการศึกษา 2565 ร้อยละ 10.69 ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 พบว่าปีการศึกษา 2566 มีคะแนนสูงกว่าปีการศึกษา 2565 ร้อยละ 9.46 ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 พบว่าปีการศึกษา 2566 มีคะแนนสูงกว่าปีการศึกษา 2565 ร้อยละ 28.45 ผลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ระดับกลุ่มโรงเรียน และระดับเขตพื้นที่การศึกษา ซึ่งได้รับรางวัลในระดับเหรียญทองหลายรายการ ด้านครู ครูมีความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียว จากกิจกรรมการทำงานเป็นทีม ทำให้การดำเนินงานและกิจกรรมต่างๆ ประสบความสำเร็จ มีผลงานที่เป็นที่ประจักษ์ และมีการพัฒนาศักยภาพในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการจัดกิจกรรมวิชาการ การแข่งขันทักษะ และด้านกีฬา ทำให้เกิดผลสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ด้านสถานศึกษา มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ปีการศึกษา 2566 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 คะแนนเฉลี่ยด้านคณิตศาสตร์และภาษาไทย สูงกว่าระดับประเทศ ได้รับรางวัลระดับดีมาก ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 การประกวดจัดทำหนังสือเล่มเล็ก จากผลการใช้หลักสูตรต้านทุจริต ศึกษาภายใต้โครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาล ในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ได้ผ่านการตรวจสอบคุณภาพเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 2 ดาว กิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.